สวัสดีครับผมอยู่กับช่องช้างไพรธันวานะครับผม ได้ดินทรายใหม่นะครับผมโอ้นอนเลยนะครับผมแม่แม่จ๋าดูนะครับผม ดูหนุ่มน้อยเขานอนเล่นทรายนะครับผมเล่นเหมือนเด็กนะครับ <laughs> วันนี้นะครับผมสองทุ่มนอนแน่นอนนะครับผมกองดินอยากสวยเลย ครับขอบพระคุณไปยังทีมงานทีมงานขุดลอกหนองนะครับผม เมตตากองดินให้กับ พลายธันวานะครับผมได้เล่นนะครับผมได้นอนนะครับผมดูเลย มีแต่ทรายอย่างสวยเลยนะครับผมดูนะแม่แม่จ๋า โอ้ดูครับผม กลิ่นเกลือกเลยนะครับผมเหมือนเด็กนะครับผมตัวก็โตแล้วนะครับผมแต่นิสัยยังเด็กอยู่ <laughs> กำลังเปียกเลยครับกำลังเย็นพอดีนะครับผม กองทรายนะครับผม ทรายสวยมากเลยนะครับผม เอาแล้วเอาแล้ว